สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะมาพูดเรื่องใครที่เหมาะที่จะทำร้านถูกดีหรือว่าใครที่ไม่เหมาะนะคะขอคนที่เหมาะก่อนเลยสำหรับ หลักๆเลยค่ะต้องเป็นคนที่มีทุนสำรองนะคะ <laughs> เพราะว่าคือปกติเราขายของ เราขายวันนี้คือเราก็ใช้จ่ายวันนั้นเลยใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยคือเราขายเท่าไหร่เราเก็บไว้แล้วก็เราจะได้โอนคืนเขาทั้งหมดอย่างถ้าพี่ขายได้วันนี้20,000พี่ก็ต้องโอน ให้เขาก่อนวันพรุ่งนี้3 ทุ่ม 20,000 บาทคือเราจะไม่ได้ใช้เลยถ้าเราไม่มีทุนสำรองเราตายนะคะ <laughs> เนาะไม่ใช่ว่า เราจะรอจากถูกดีคือเราจะได้เงินจากถูกดีครั้งเดียวคือทุกๆวันที่7เท่านั้นนะคะถ้าเราไม่มีทุนสำรองก็คือเราจะไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะแล้วก็2ขอคนที่มีเวลาที่จะไปฝากเงินให้เขานะคะไม่ใช่ว่าโอ๊ยวันนี้ติดธุระนะคะเพราะว่า ไอ้ฝากเงินเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขของเขาเขียนไว้ในสัญญาอยู่แล้วว่าเราต้อง โอนเงินก่อน3 ทุ่ม นะคะ ทุกวัน ถ้าเราไม่โอนโดนปรับค่ะวันละ 2,000 บาทถ้าพี่ไม่โอนวันนี้จาก 20,000 พี่ก็จะ โดนหักไว้แล้วหักลบไว้แล้วจากเงินปันผลพี่จะได้เดือนละ 40,000 พี่ก็จะเอา 40,000 ลบ 2,000 นะคะต่อ1วันนะถ้าไม่โอน ให้เขามากกว่า1วันก็คือลบไปค่ะ 2,000 2,000 2,000 โอเคประมาณนี้นะคะแล้วก็ ต้องมีลูกหลานคอยช่วยด้วยนะสำหรับใครที่แบบ พี่ป้านะ <laughs> หรือว่า คนที่ ขายของอยู่แล้วนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบ มีอายุแล้วใช่ไหมคะอย่างเงี้ยคือเราอาจจะทำพลาดได้อย่างทำรับสินค้าอะไรแบบเนี้ยเราต้องดูเพราะว่าถ้าสินค้า เราขาดหรือเกินนะคะ เกินไม่หักหรอกแต่ว่าถ้าขาดอ่ะเขาจะหัก นะคะอย่างสินค้าเข้า2แพ็ค เราไปคิดเป็น2ลังอะไรเงี้ยใช่ไหม <laughs> เนาะ บางคนอาจจะพลาดเรื่องนี้นะคะก็คือต้องมีแบบมีลูกมีหลานคอยเช็คสต็อกให้ด้วยนะคะแล้วก็เหมาะกับคนที่เคยเปิดร้านอยู่แล้วเพราะว่าเงื่อนไขเขาก็คือสำหรับคนที่ มีร้านค้ามาก่อนเท่านั้น นะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำใครที่มีความคิดเป็นของตัวเองแบบเยอะๆอย่างเงี้ย คือเราคิดได้แหละแต่ว่าเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะพี่ๆนะคะ เหมือนเขาบอกว่าเออต้องทำโปรนะนู่นนี่นั่นนะคะทำหลายอย่างอยู่อ่ะหนูยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ เนาะ ร้านเราจะมีสิทธิ์ในการใช้ความคิด เยอะใช่ไหม แล้วก็ เหมาะกับคน ที่คิดว่าเราจะขายได้วันละ 10,000 บาทขึ้นไปนะคะพี่ๆคะทำไมต้อง 10,000 บาท เพราะถ้าเราขายได้ต่ำกว่านี้เราจะไม่มีเงิน เสีย ภาษีค่าน้ำค่าไฟ บางคนกู้มาต้องจ่ายค่าธนาคารทุกเดือนอย่างหนูก็ กู้เหมือนกันนะคะ โอเค ประมาณนี้ คือขาย ได้น้อยกว่าวันละหมื่นได้ไหมได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่คุ้มเรานะคะ คือเหมือนขายให้เขาอะนะคะพี่ๆแล้วก็สำหรับคนที่ไม่เหมาะก็คือคนที่ไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบนะคะ เพราะว่าเขาจะมีกฎของเขาต่างๆนานาหนูก็ไม่ชอบนะแต่หนูบ่นทุกวันนะแต่หนูก็ทำแต่คือเขาฉลาดมากเลยนะเขาก็คือแบบว่าร้านเราเนาะเราก็อยากทำให้มันสวยเนาะแล้วก็ขัดขัดถูๆไปนะคะ เหนื่อยทุกวันบ่นทุกวันแต่ว่าทำทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่มีธุระเยอะ แบบเอะอะปิดร้านอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะกำหนด ให้เรา1 ปีปิดได้แค่7 วัน แล้วก็แต่ละรอบห้ามปิดเกิน ติดต่อกันเกิน3 วันนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะหนูคิดไม่ออกแล้วอะ <laughs> ใครอยากถามอะไรถามได้ใต้คลิปนี้เลยนะเดี๋ยวหนูจะพยายามตอบใต้คอมเมนต์นะคะ ไม่งั้นก็ถ้ามีคำถามที่เหมือนกันหลายๆคำถามหนูก็จะอัดคลิปเลยนะคะ โอเควันนี้มาเท่านี้ นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ